ที่นั่นข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ประเดิมนัดแรกญี่ปุ่นเปิดรังรับ Cerezo Osaka เตรียมชมชนาธิปสงกระสินประเดิมตัวจริงในครั้งนี้ โดยถึงข่าวที่ทางโทรุโอนิกิจำเป็นจะต้องใช้ชนาธิปสงกระสินหลังสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมจากการทำ1ประตูสุดสวยในนัดแรกรายการ YBC บรูวันคัพ 2023 อีกทั้งยังมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมากที่สุดของทีมแต่กลับยังไม่มีโอกาสในลีกเลยสวนทางกับทางฟอร์มของทีมในเจลีกที่กำลังอยู่ในช่วงที่แย่ที่สุดในครั้งนี้อีกทั้งเรียวตะโอชิมะแข้งขวัญใจลูกรักของโอนิกิยังไม่ได้รับอาการบาดเจ็บงานนี้ชนาธิปสงกระสินจำเป็นจะต้องเข้ามารับบทบาทเพย์เมเกอร์จำเป็นซึ่งเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำคัญเลยก็ว่าได้ของชนาธิปสงกระสินต้องพิสูจน์ให้ได้นะว่าจะเป็นเช่นไรซึ่งตัวเขาเหมาะที่จะเป็นตัวจริงของทีมชุดใหญ่ไม่ใช่ตัวจริงของทีมชุดสำรองเตรียมชมชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยลงสนามประเดิมเกมแรกเจลีกลีกสู่ทางญี่ปุ่นในรายการ 2023 ได้เลย ซึ่งเกมเจลีกแมตช์ที่ 5 นะครับผมคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยเตรียมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Cerezo Osaka วันเสาร์ที่ 18 มีนาคมเวลา 14 นาฬิกาแข่งขันกันที่สนามโทโดโรกิสเตเดียมในสถานการณ์ฟอนตาเล่ที่กำลังมีเกมรุกที่ถึงทางตันแล้วชนาธิปสงกระสินจะสร้างความแตกต่างให้กับทางทีมได้อย่างแน่นอนโดยโทรุโอนิกิจะได้ตาสว่างสักทีในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกระสินกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันดีครับ เฮกเตอร์จัด 25 แข้งซีเรียเตรียมเข้าแคมป์ประเดิมดวลไทยในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะโดยเฮกเตอร์คูเปอร์กุนซือในวัย 67 ปีชาวอาร์เจนติน ที่เพิ่งจะเซ็นสัญญากับทางสมาคมฟุตบอลซีเรียทำการประกาศรายชื่อ 25 แข้งเข้าแคมป์เพื่อทำศึกฟุตบอลในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีมชาติซีเรียจะอุ่นเครื่อง 2 เกมพบทีมชาติไทยและก็ทีมชาติบาห์เรนล่าสุดเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาทีมชาติซีเรียนั้นได้ประกาศ 25 แข้งขุนพลทีมชาติภายใต้การกุมทัพของเฮกเตอร์คูเปอร์ประกอบไปด้วยโอมามิดานิ มัตซิมซาราฟ ทาเออร์ครูมาอิบราฮิมอันมาอามัดมาดาเนียคาเรต กราตะกริ อับดุลราอันซามิอันโรเจเนียตมูฮัมหมัดฟาเรสอานัว อับดุลราอันซามีอับดุลรามานอูเยสโอลิเวอร์คอสโก ฟาฮัดยูเซฟ คาเมลฮามิเซ ไซมอนอามินมัดมุดอันมาวัสโมฮัมเหม็ดออสมัสมูอาโบโบลีมูฮัมหมัดอันโมฮัมเหม็ดอันริฮายีนาโอมานอันโซมาโอมานคริบีโมฮัมเหม็ดอันอัน มูฮัมหมัดมามู และก็อักมานรามาดานสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยจะประเดิมลงสนามพบกับทางซีเรีย ทีมอันดับที่ 90 ของโลกในวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม ก่อนจะลงปิดท้ายพบกับทางเจ้าถิ่น UAE ทีมอันดับที่ 70 ของโลกในวันอังคารที่ 18 มีนาคม ส่วนสนามและก็เวลาการแข่งขันจะมีการประกาศกันอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองนัดจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง AIS Play ให้แฟนบอลไทยได้รับชมในครั้งนี้กันอีกด้วยครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ประกาศรายชื่อนะฮะ 25 แข้งมาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับเก็บตัวเดี๋ยวจะเจอกับทางทีมชาติไทยนัดอุ่นเครื่องนี้เอง ก็อย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สื่อเวียดนามทึ่งเจ้าภาพกัมพูชาลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด 80 เท่าให้ไทยเปรียบเสมือนกับอะไรกันแน่ โดยงานนี้ทางสื่อเวียดนามเปรียบเสมือนการชุบทองมาขายเลยก็ว่าได้ เมื่อทางเบสบีช VN สื่อเวียดนามรายงานข่าวว่ากัมพูชาเจ้าภาพซีเกม 2023 ขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดให้กับประเทศไทย ที่มีมูลค่าสูงกว่าครั้งก่อนถึง 80 เท่า เปรียบเสมือนชุบทองมาขาย ซึ่งกัมพูชาเพิ่งขายลิขสิทธิ์ซีเกมครั้งที่ 32 ให้กับหน่วยงานกีฬาไทยหรือว่ากกท.ในราคา 800,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 28 ล้านบาท สูงกว่าคราวก่อน ในศึกซีเกม 2021 ที่เวียดนามมากถึง 80 เท่า ซึ่งไม่รู้ว่ามีความพิเศษเหนือกว่าซีเกมครั้งก่อนหรือไม่ แต่ตัวแทนของทางกกท.ยืนยันจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์หากกัมพูชาไม่ลดราคา โดยสำหรับทางราคาลิขสิทธิ์ครั้งที่ผ่านมาไทยจ่ายให้กับทางเวียดนามซีเกม 2021 อยู่ที่ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาจาก 10,000 เหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น 800,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งต่างกันมากถึง 80 เท่า ซึ่งมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะขนาดเวียดนามยังทำข่าวเลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แข้งชายหาดไทยเปิดหัวไม่สวยพ่ายซาอุดิอาระเบียไป 2-3 ศึกชิงแชมป์เอเชียนคัพ โดยช้างศึกเท้าเปล่าประเดิมพ่ายซาอุดิอาระเบียไป 2-3 แบบน่าเจ็บใจ ประเดิมสนามฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย 2023 โดยนัดต่อไปดวลกับทีมชาติอัฟกานิสถานวันที่ 18 มีนาคมโดยศึกฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย 2023 AFC Beach Soccer Asian Cup Thailand 2023 ณ สนามชายหาดจอมเทียนพัทยา จังหวัดชลบุรี วันที่ 16 มีนาคมนัดแรกกลุ่ม A ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติซาอุดิอาระเบีย แข่งขันกัน 3 พีเรียดละ 12 นาที โดยทางโค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาหัวหน้าผู้ฝึกสอนเท้าเปล่าทีมชาติไทย ส่งผู้เล่น 5 คนแรกประกอบไปด้วยสุริยา บริชเดช นาทีจีปน ฐานันดร ปะราชะ คมกฤษณน่าน วัชระเลภัยจิตกัปตันทีม เริ่มพีเรียดแรกนะฮะได้เพียงแค่3นาทีซาอุดิขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากจุดโทษของเบราซาอิดบราวดาซัดเข้าไปแบบไม่เหลือถัดมาได้เพียงแค่นาทีเดียวนะฮะนาทีที่4นะผมทางวัชระเลไพจิตงัดบอลจากขวาไปหน้าปากประตูให้คมกริตณน่านมงเช็ดส่งบอลทุกก้นตาข่ายเข้าไปให้ไทยตามตีเสมอ 1-1 เกมดำเนินมาถึงนาทีที่10นะฮะซาอุดิอาระเบียได้สวนกับโมฮัมเหม็ด อันชามาลีไหลบอลออกขวาไปให้กับทางอาเมดอันฮามามีได้หลุดเข้าไปซัดเต็มข้อตรงตาข่ายเข้าไปส่งผลให้ซาอุดิอาระเบียขึ้นนำอีกครั้งไป 2-1 และจบพีเรียดแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาสู้กันต่อพีเรียดที่ 2 5 ทีแรกนะฮะไทยตามตีเสมอได้อีกครั้งจากทางสุริยาบริเดชผู้รักษาประตูโชว์ทีเด็ดยิงไกลไปฉลับหัววาริชอันยูบีเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไปให้ไทยตามตีเสมอ 2-2 แต่นาทีสุดท้ายของพีเรียดที่ 2 ซาอุดิอาระเบียโต้กลับเร็วเมื่อทางรามซี่คัตมันจ่ายบอลทะแยงจากทางขวาเข้าไปที่หน้าปากประตูโมฮัมเหม็ดอันซามารีได้ตั้งเท้าจงจ่อๆนะฮะเข้าไปส่งให้ซาอุดิอาระเบียนำไป 3-2 และก็จบพีเรียดที่ 2 ไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่พีเรียดที่ 3 ทีมชาติไทยพยายามเดินเกมรุกหวังจะได้ประตูตามตีเสมอแต่ไม่มีจังหวะจะแจ้งมากพอจบเกมทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติซาอุดิอาระเบียไป 2-3 ส่วนผลการแข่งขันในคู่อื่นๆสาย A ทีมชาติบาห์เรน ชนะไป 4-2 ทีมชาติอัฟกานิสถานซึ่งสาย B ทีมชาติอิหร่านชนะทีมชาติมาเลเซีย 14-5 สาย B ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ชนะทีมชาติอุซเบกิสถานไป 4-0 สำหรับโปรแกรมนัดตัดไปนะฮะทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานวันที่ 18 มีนาคมเวลา 20:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 MCOT HD และก็ YouTube 9 MCOT ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันนะครับถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันนี่ครับ ลูกหนังกัมพูชาไม่หวังแพ้น้อยแต่หวังเหรียญนะ โดยทางอาเซียนนิวสื่อต่างประเทศออกมารายงานถึงความคาดหวังของทางสมาพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาในการแข่งขันฟุตบอลซีเกม 2023 ที่กัมพูชารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันในส่วนของทีมลูกหนังชายภายใต้การกุมทัพของเคซุเกะฮอนดะถูกตั้งเป้าให้การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้จะต้องสร้างผลงานให้ก้าวไปคว้าเหรียญรางวัลซีเกม 2023 ให้จงได้ โดยทางโสขะประธานสมาพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาเปิดเผยถึงความคาดหวังนะฮะของทางกัมพูชาชุดนี้ว่าเรานั้นตั้งเป้าหมายที่ไม่ใช่แค่แพ้น้อยลงแต่ตั้งเป้าเพื่อจะคว้าเหรียญรางวัลไม่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามอยู่กับความจริงในทัวร์นาเมนต์นี้โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้เกมยังไม่เริ่มต้นขึ้นดังนั้นเราไม่สามารถพูดได้เลยว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหนเราได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้และไม่มีปัญหาในการขาดแคลนนักฟุตบอลเหมือนอดีตที่ผ่านมาหลังจากที่วางแผนเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างมาอย่างยาวนาน สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซีเกม 2023 จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน ก่อนพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่จะเริ่มต้นขึ้นนะฮะในวันที่ 5 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับซีเกมก็หวังสูงจริงๆต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะโดนหนักหรือโดนน้อยกันแน่ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ